Juan. Encontré al patito Juan en la esquina del zaguán.
ไปครับไปครับ
ใครแปะอะไรที่หน้า
กูเองแหละมีปัญหาป่ะ
<laughs>
ไอพิมพ์มันอยากโดนยันไง
โอ้ย ยันจอมขมังเวท
ต้องผิดข้าวปั๊บ
<laughs>
โอ้ยด่านหิมะอีกแล้ว
อะไรครับเนี่ย
ไปครับทำภารกิจ
กูเลยเสียดาย
ทำภารกิจครับผม
นี่ภารกิจเมาเหรอทุกคนระวังนะภารกิจเมาอ่ะ
เราอย่ามายุ่งกับโห
พวกวันดี
มันดีอิงระดาซารอนว่าไง
น้องเปาไปดูอะไร
ดูดาวครับผม
ทำอะไร
ดูดาวครับ
หากคืนนี้มีดาวอยู่ล้านดวง
โอ้มันช่างสวยเหลือเกิน
โอ้เจ็บ ภารกิจสีแดงทำไม่เสร็จ ภารกิจอะไร
ที่เป็นสี่เหลี่ยมแดง
น้องเปาอย่าทำตัวมีพิรุธกับโห
ผมไม่มีผมไม่มีพิรุธ
ภารกิจสีแดงมันมีคนเดียวนะที่ทำ
Yes sir อาจมีสองคนก็ได้
ใช่ใช่ คือแบบนี้ทำอะไรอ่ะ ไปด้วยเหรอ อ้าวน้องเปา
จะเอ
นักเลง
ว่าไง โอ้ยกูเกลียดสีมึงเหมือนแม่ตานีมากเลยตอนเนี้ย
แม่ตอนนี้ไปเดียว
อ่ะ
มาดีตามมาดีตามมาดี
อย่าไปกับแอร์มันมีแอร์สูง
อะไรกูพูด ทุกคนรู้แล้วว่ากูอยู่กับใครถ้ากูตายก็ตามนั้นแหละครับ
อืม <laughs>
ฮะ
ไม่รู้หรอกนะ
แต่เอาเพลงนี้มาใส่หัวกูอีก
แต่ว่า นี่ พูดทุกรอบ
มีดาวโอ้คืนนี้มีดาวกี่ดวง
สอง
คืนที่ดาวเต็มฟ้า
ฉันที่ทำอนาจารหน้าบ้านเธอ
โอ้โห ชิบหาย
กำลังเออไปกัน
โหดร้ายอ่ะ
มึงเอามึงเอาเพลงเวอร์ชันอีเดียนอะมึง
<laughs>
เปิดอัลบั้มได้เลยเพลงของมึงทั้งหลาย
แม่ง โอ้ยภารกิจมัน
ทำไมเขาไม่แก้ซาโบอะ
กูยังไม่เห็นซาโบเลย
ซาโบอะไรอ่ะ
ซาโบไม่มี
อุ้ยโบะนะโบะนะนั่นน่ะ
อ่า อุ้ย อุ้ยซาโบไม่ขึ้นอุ้ย
<laughs>
ไอ้แค่ซาโบดีกว่า มีใครวัดใจกดปะล่ะ
โอ้โอ
ซิลิฟู
ซีรีส์ฟูลฟังแบบติดมาก
น้องเปาไปไหนเหรอ
กำลังจะไปทำภารกิจสุดท้ายครับผม
ที่ฟูฟังเพลงเดียว วัดใจ
เออกูรู้จักแค่นั้นแหละ
ร้องไงวะ
ผมอาจจะตายก็ได้นะครับ
ไม่ว่าจะแค่ไหนก็ไป
ใครจะไปรู้
พิมพ์บอกว่าไม่เล่นละ
อ๋อกากาเพชร
มันบอกว่ากูมันกาก
โอ้โหมึงในนี้ไม่มีใครดีหรอกนอกจากฟ้า
อืม ผมก็พูดไป
ก็พูดถูกปะ
เราเติมพรีเมียมมา
เฮ้ยวันนี้ฟ้าเติมหมอ
เติมมาเยอะ
โอ้สภาพบอก บ้าเดี๋ยวได้ฟรีนี่จะตลกเลย
ไปขโมยตังค์แม่มา
เป็นลูกค้า วีไอพีของแท้
แต่ก่อนเขาจะไม่ฆ่าใครเลยเหรอ
นั่นดิมึงมึงมึงยืนดูชีพจรทำไมมึงไม่ฆ่าใครเนี่ยใครยังทำภารกิจไม่หมดวะมันจะจบแล้วเนี่ย
ใช่ ไอเปาไอเปา
เกมมันจะจบแล้วเนี่ยไอ้เป๋า
เหลือภารกิจเดียวเพื่อน
นั่นดิ
อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ นี่
จะเลิก
อะไร
ช่องอะไรครับ
<laughs>
ต้องแข่งครับ
โอ้ย
ช่องคลอด
โอ้โห
อุ้ย
<laughs>
โอเค กูรับมึงเข้ากู
เหี้ย เอาตัวช่องเอาตัวช่องแช่งกูจางเลย
ได้ว่ะ เข้ามาแบบ กูฟ้า
ชิบหายแล้วอัด
เบียล่า
อัดคลิปอยู่ด้วย <laughs>
ฟ้า
เขาไม่รู้หรอกว่าเราเป็นใครป่ะ
เขาเขาไม่รู้หรอก
รู้จักเปาคนเดียวเลย
เออ
เอ๊ะ
ชนะเฉยชนะ
เอ๊ะ
โป๊ะเป็นเอง
เฉย
แล้วโฟกไม่ฆ่าใครเลยเหรอ
ยัง
กูก็ว่าอยู่ว่ากูวิ่งตามกู
กูวิ่งไปทั่วกูไม่รู้จะทำอะไรอ่ะ
ขอสีน้ำเงินได้ไหมครับ
แม่ ก็ว่าทำไมวันนี้โฟกต่อเพลงเร็วจัง
เปิดมาด้วยครอบครัวพรีเมียมอีกแล้วครับ
ไปเลยนะครับกูไม่ให้แก้ตัวนะครับ
วันนี้เป็นวันของโฟก
เอ้ยอย่าแย่งสีฟ้าของเปาไม่ใช่อย่าแย่งสีแดงของฟ้า
นั่นแหละผมก็เลือกสีฟ้าไม่ได้
ถ้าจะตลกแล้วถ้าอย่าอย่าแยกสีเปาของฟ้า
<laughs>
อ่าครอบครัวพรีเมียมอีกหนึ่ง
แสดงว่าโฟกเป็น
เออ
โอ๊กจะเป็นอะไรสองตาติดตั้งแต่เริ่มมันบ้าไปแล้ว
โฟกเติมมาไง
ใส่เติมแล้วเนี่ย
เติมแพ็คได้
status แบนนี่ทำอะไร
สามารถแบนเพื่อนในในนี้ได้เปล่า
status ของคนคือทีม
เพลงอะไรวะ
เออทิมอ่ะ
อืม น้องนะก็ได้นะ
เฮ้ย
เอ๊ะ ทำไม่เป็นจริงๆอ่ะ quest อันเนี้ยทำไงที่มันเป็นหน้าจอโทรศัพท์อ่ะ
เจอ
อะไรสักอย่างเนี่ยคุณคุณว่าเคยทำอยู่แต่จำไม่ได้
ไม่มีสิทธิ์ได้ทำอ่ะ
เย้ยเจ็บว่ะ
เพราะว่าทำ
<coughs> โอ้โหห้องก็ลึกเหลือเกิน
เก็บใบไม้มีด้วยเหรอวะไม่มีอะสิ
จะไปน้อง น้องเปามึงอย่า
อืมในนี้ไม่
ตั้งเป็นคนสีฟ้า
ไปรับร่างกัน
<laughs> น้องเป่า
น้องเปาเป็นลูกสาวกบจบชั้นม
ทำไม
หก โรงเรียนบ้านหนองใหญ่
ทำไมทำแค่นี้ไม่ได้อะ
โอ้โห
แล้วเอ็มมาเป็นกิ๊กเพราะว่า
ทำได้หรือเปล่า
อ๋อ
ไถไร่ไถนาส่งเปาเข้ามาเรียนมหาลัย
ว่าไง
สวัสดี
เอาชิบหาย
โอ้โหสองศพข้างกันด้วย
สามค่ะ
รายงานครับรายงานด่วน
มา
โอ้ my god
สามศพเลยเหรอ่ะ
โอ้ my god
ไม่พูดแล้วหรอกบอกว่ารีบๆโหวตจะไปทำ
มากจริง
เราเราเดินผ่านกันใช่ไหมเปา
ออกซิเจนต่อ
ใช่จำได้ว่าเดินผ่านฟ้า
<laughs>
เอ้า
จริงมีอะไรจะพูดไหม
ถ้าถ้า ถ้าถ้าหลักฐานมันขนาดนั้นกูทำอะไรได้ฮะ ไอ้เหี้ยไม่ใช่คนน้อยไม่หนุกเลย
<laughs>
แม่งช่องคลอดเขาปลอมว่ะ
โอ้ยช่องโอ้ยใจเย็น มันตืดไม่ทันมันตืด
เปลี่ยนชื่อแล้วเหรอเนี่ย
เปล่าช่องคลอดมันเป็นภาษาพอป่ะ
โอ้มันตืดแล้ว
กูหาเปากูหาเปาไม่เจอกูหมั่นไส้อยู่หมั่นไส้ค้างอยู่
<laughs>
กูยังกูยังหมั่นไส้ค้างอยู่กูหาเปาไม่เจอ
ไม่เคยมีอะไรมันลบล้างความหมั่นไส้ของเปาได้เพราะแม่งทำเพิ่มตลอด
เอ้ยหลบได้ ผมเงียบทุกเกม
ไม่ชอบสีนี้อ่ะ
เออมึงเหมือนแม่ตานีเลยอ่ะ
โอ้โห มีกล้วยด้วย
กูกลับกูกลับมาเป็นกำนันกระบองเพชรแล้ว
อืมโคตร
ผมก็เด็กเด็กเด็กแรปโยอยู่เงี้ย
ได้ตัวเหลืองนี่จะไม่ไม่วิ่งเล่นกับเพื่อนหน่อยจะยืนนิ่งๆจริงๆเหรอ
จำเป็นเหรอ
ต้องสั่นกระดิ่งมาเขย่ากระดิ่งมา
กดเตะออกทางไหนหรอ
ฮะ
กดเตะตัวสีเหลืองออกยังไงอ่ะ
ต้องเขย่ากระดิ่งไง
ต้องเป็นหัวห้อง
ทำไม สั่นกระดิ่งลิงไมโบดิเดี๋ยวเปล่า Hello hello ดิ้ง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  looking at the floor looking at the floor โบ
เกิน
น่ากลัวมากไม่ไหว โอ๊กวันนี้ห้ามนอนดึกนะเออเออ
โอ้ยจะจะเที่ยงคืนนั่นแน่
ยังไม่ห้าทุ่มเลยเปล่าพอห้าทุ่มแล้วขอโทษ
เวลามันไวอะเนี่ย
ห้าทุ่มห้านาที
โหนดออฟแลนเบียร์ อะไรวะพูดทำไม
อะไรอ่ะ อะไรครับเนี่ย
ปิดไฟหาพ่อมึงเหรอ
เหี้ยเอ้ยปิดไฟใส่เกียร์
โอ้โห
ไม่ ไม่
อีกแล้วเหรอ เสียลั่นเลยอะ
ทำเลยเหรอนอกจากปิดไฟใส่เบียร์
ปิดไฟใส่เกียร์ขนาดไหนวะเนี่ย
ไอ้เปามึงอย่า detail ใส่ดิ
เปา
ไฟไม่ถูกเหมือนกันนะ
ก็เหรอ ถ้าเปารู้จักเพลงนี้เปาก็น่ารักไปแล้ว เอ้า
ทำไมทุกคนขยันแก้กันจัง เปาขำอะไรขนาดนั้นนะเปา อะไรวะมีคนมึงมา
หลุดอ่ะ
โอเคเลิศ
เฮ้ยทำไมทำ quest ไม่ได้เนี่ย มึงด่านน้ำทำอะไรอ่ะ
น้ำไหน
มั่นใจ
น้ำเอยน้ำใจ
เอ๊ะ เขาทำไงอ่ะ
เออด้านน้ำทำไงอ่ะ
ฟองน้
ตกน้ำเหรอ
มันไม่ใช่ออกซิเจนหรอ
กูต้อง เออออกซิเจนนะทำไงวะ
ก็ดึงขวดลงมาแล้วก็รอเต็มแล้วก็ปลดออกแล้วก็
อ๋อ
ำต่อกัน
ใส่ เข้าไป
เออใช่ใช่ใช่
เอาง่ายขนาดนี้เลยเหรอ
อีหล่าเอ๋ย
อ๋อแค่นี้ครับ
อิง อยู่สาย
อยู่กับเปาเปา แอะแอะ
ค่าเปาให้ดูหน่อยสิอยากเห็น
เขาฆ่าไปแล้ว
เฮ้ยครูพูดไปไหน
ฆ่าไปไม่ได้
บ้าเอ้ย บ้าเอ้ยใคร report เนี่ย
นะ
ใคร report เนี่ย
ทำได้ไง
เมื่อกี้อ่ะเรา เรา
เปาโป๊แตกอะ
ในขณะที่ ในขณะที่อิงบอกว่าอยู่ไหนอยู่ว่าน้ำทำยังไงเนี่ยแล้วก็เปาแบบเดินไม่สนสนมาสนแมวอะไรเลยแล้วก็เอาน้ำแล้วอีกว่า อิงก็อยู่กับเปาอิงกับเปาตายหา
เฮ้ย
เฮ้ยโป๊ะกับปารีบหมดเหมือนกันนะ
ใช่เหรอ ผมเดินออกไปนานแล้วนะเนี่ยโอ้ตายแล้ว
ของตัวพรีเมียม
เปา เปาห้ามตัดออกนะตรงเนี้ยห้ามตัดออกนะ
โอ้ยไม่ตัดแน่นอนมันขนาดนี้
มันยกล่องเลยมึง
<laughs> ฟักทองแต่งไทยอยู่แหละ
เหี้ยฟักทองในใจ
เฮ้ยมันยัง
แล้วต้อง
สาวหน้าม้วนเราทำไมเป็นคนหลายใจ
<laughs>
มาค่ะ
ชื่อเปาหรือชื่อโป๊ะครับเนี่ย
เขียนให้ครับ จักรวาลเปา
จักรวาลสีแดงอะ ขี่แรงโซ่หลุด
โอ้โหชิบหายตาเนี้ย
จักรยาน จักรยานหัวรวย
มึงเก่ากันกันเนี่ยแต่ละเพลงอ่ะก็จริง
โอ้โหแล้วมายืนมุงทำแองแทงอะไรกันตรงนี้นะ
มุงอะไรนะ
ไม่เอาดีกว่า
มุงทำไมแทง โอ้ยซาโบ
ซาโบเอาแล้ว
ต้องไปที่ซาโบทำไม
ใครอยู่ซ้ายอยู่ขวา
กูอยู่ขวา
ไป
กูอยู่กับมึงอะ
ขวาหัน
เรียบร้อยครับ
หมูหันมาเห็นหมูมีหนา
โอ้ย
อีเป่าเซนเซอร์จนไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยแล้ว
<laughs>
เหี้ย ฟอร์เซนเซอร์จนคนมาคอมเมนต์ให้กูดูเหี้ยอะไรครับเนี่ย
ใบ้ไง
ให้ดูดู
แต่ทั้ง ทั้งคลิปมีแต่ตุ๊ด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 
<laughs>
ไม่มึงมันตื้นอย่างนี้เลย
นึก นึกว่าโทรศัพท์ตัดสัญญาณ
ต้องวินเดือดทางขนาดนั้น
<laughs>
เออซาโบอีก
โอ้ยตายหาแล
บ่อยเหลือเกิน้
ว
เฉลยแล้วขอด่า
คิดเหมือนกูเลย
โอ้ย
กูเลยจะบอกเลยว่า จบเกมนี้ต้องเคลียร์ใจกันแล้วนะ
เปาเป็น
กูยังไม่ชินกับแผน
เอ้าไม่มีใครอ๋อ
กูวิ่งมาทำไม
แอมบูแอมบูแอมบูแก้ซาโบปะเนี่ยเมื่อกี้
ต้อง
ไอเปาไอเปาแก้
เมื่อกี้แอม เมื่อกี้แอมบูอยู่ใกล้ฝั่งเอ่อฝั่งฝั่งซ้ายมากเลยอ่ะแต่แอมบูก็จะเดินไปฝั่งขวาประมาณ
นั่นน่ะสิ เขาเงียบด้วยนะด่านเนี้ย
แอมบูไม่พูดกับเพื่อนเลยเนี่ย
แอมบู
หรือว่าเรา ทำใครอยู่บ้าง
ป้าน่ะ
โอ้แอมบูอยู่ตรงนี้
นั่นแน่ หักมุมปุ๊บกดออฟเลยแอมบู
ดับ
อืม
เอ้ยเพิ่งขึ้นไปเองอย่าเพิ่งขึ้นไปเขากำลังทำอยู่ปล่อยเขาทำไป
เอาไปตัด
เอ้ย
อ่า ได้ว่ะ ทำหรือเปล่าวะ
โอ้แล้วเฟซกูห้องไกลอีกแล้ว
อย่าพูด อย่าพูดเยอะเดี๋ยวเขาปะ
อะไรครับ คดีวอล์ก
ยิ้มแตกแล้วมั้งพวกเรา
อ่ะ ทำ quest อยู่เนี่ย อยู่ตรงนี้
อืม
อะไรครับเนี่ยน้อง
เดินไกลคันนี้
ทำคนอื่นเขาเลือดร้อนได้เดินละล่องลอยตานะ
ๆใครอ่ะ
ไม่รู้พูดไปก่อน
ข่มควันเหรอ เยี่ยม
เล็กโง่
หมดแล้วอ่ะ
อืม เจอที่ไหน
คุณภู เออว่ะเสียง ตะกี้
ฮะ
อ่า
ตะกี้ตะกี้ออกมาฝั่งออกมาจากห้องกล้องวงจรปิดแล้วก็เดินมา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 ฝั่งขวาข้างล่างสุดแล้วฝั่งขวาแล้วกูแต่กูไม่รู้ว่าเป็นห้องอะไรอะ
อืม
ข้างล่างสุดของความหมายถึงว่าเดินออกจากห้องกล้องแล้วลงมาแนวยาวลงมาเหรอ
ใช่ใช่ใช่แล้วแยกไปฝั่งขวาแต่อีโฟกแยกไปฝั่งซ้ายใช่ไหมวะมึง
ใช่กูไปห้องออกซิเจน
เออกูอะแยกไป
อ๋อโอ้กูว่ากูเดาได้นะ
เออกูก็เดาได้เหมือนกันแหละ
ใครวะ
มึงเข้าใจคำว่าเดาไหม
<laughs> ต้องเดา
อ่ะสักหน่อย
กูว่าต้องเป็นไอเด็กแรปได้เลยอะแต่ตอนนี้เด็กแรปเด็กแรปไม่มีมูลที่สุด
ฮะ
เอาชิบหาย
ไม่มีใครยืนยันได้ว่าเด็กแรปอยู่ที่ไหน
เด็กแรปอยู่ฝั่งซ้ายซ้ายสุดซ้ายสุด
ซ้ายสุดก็ห้องกูไง
ไม่รู้ไม่ ไม่รู้ไม่รู้เพราะเมื่อกี้กูยืน
จะไปอยู่ตรงไหนซ้ายสุดมันห้องออกซิเจนไม่ใช่เหรอกูอยู่ตรงนั้นไหนมึงอะ
นี่อ่ะ นี่อ่ะเนี่ยเนี่ย
ไม่รู้เพราะเมื่อกี้กูยืนดูแอมบูทำภารกิจอยู่
ตรงลาวา สีฟ้าอยู่ตรงลาวา
แต่ตะกี้แอมบูเขาอยู่ไกลอยู่นะแอมบูเขาไม่ได้อยู่แถวนี้นะ
อืมแอมบูอยู่อยู่อยู่ตรงกูเพราะกูสงสัยแอมบูกูก็เลยมายืนดูแอมบูตรงนั้นภารกิจกูเสร็จหมดแล้วเว้ยนั่นแหละ
จะเรียกแท็กซี่ไปตบมึง
เดินไปจากฉัน
แอมบูมึงไม่อยากกูยืนเฝ้ามึงเหรอ
ที่อยู่ข้างใน
เฮ้ยเฮ้ยใครตายบางอย่างกูอยู่ไหนเนาะกูวันนี้
เอาใครทำ
สวัสดี
กู
อ้าวอิงระดา
อิงสวัสดี
พี่โฟฝากจัดการที่เหลือด้วยนะ
กูอยู่
ไหนวาย
Victory Victory
กูว่าแล้วบอกแล้วมันไม่มีใครยืนยันตัวตนเปาได้
ก็บอกอยู่ว่ามันอยู่ซ้ายสุดกูอยู่แล้วมันจะมาอยู่ตรงไหน
<laughs> เอ้ยเอาว่ะ
โอ้ย
ชื่อโป๊ะแหละกูตั้งชื่อให้ใหม่เลย
<laughs> โป๊ะแตก
เออเออฮะอะไรนะเบาโต๊ะแตก
โอ้ย
ไม่ดี
โอ้ยแม่งกิ
โป๊ะโป๊ะ
แม่งกินแรมไปหกร้อยเอ็ม
โป๊ะ
บี ปิดคลิปก่อนปิดคลิป พักพักแค่